Can't catch a digital shadow. Deep into the city grid I go. You can't catch a digital shadow. Deep into the city grid I go.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ Command Block นะครับ แล้วก็วิธีเสก Command Block ขั้นแรกวิธีจะก็คือทับ give นะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ แล้วก็รหัส ไอ ดี ของมันก็คือ หนึ่งสามเจ็ด นะครับ นี่ก็จะ Command Block มาแล้ว วางแล้ว มันจะให้ใส่ command ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่อย่างนี้หลักก็จะเช่น give แล้ว at p ก็คือคนที่อยู่ใกล้ๆนะตรงนี้มี อย่างเช่นจะเอา อ่ะ ปุ๊บ อ่า แล้วก็จะได้มาสเต็กนะครับ นี่ โอเค แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งก็จะเป็น อะไร say อย่างเช่น อ่ะ hello โอเค กดไปว่าจะขึ้นมา นี่ครับ แล้วก็อีกคำสั่งหนึ่งที่ชอบ จะเป็นคำสั่ง effect at p เช่นผมจะเอาวิ่งเร็วก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่ง ถ้าจะให้มันอยู่ตลอดเวลาก็ให้ใส่เป็นหนึ่งล้าน แล้วจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ ของผมขอแค่ห้าก็พอ โอเค กดไป ร้อยก็จะได้มาแล้ว หรือจะเอาหนึ่งร้อยนี่คือสูงสุด หนึ่งร้อยคือสูงสุดครับ นี่คือหนึ่งร้อยเร็วมาก โอ้โห อันนี้ผมก็ชิปแล้วเดิน สุดยอด เดี๋ยวกินมันโอเค แล้วนี่เราสามารถเสก monster ได้ด้วยครับ รับ summon และ creeper นี่ creeper แล้วก็ได้ creeper มาตัวหนึ่ง คนที่ creeper นะว่าไง โอ้น้องก็ตาย โอเค ครับ แล้ววันนี้ขอลากันไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ